สับปะรดหวานฉ่ำ งามล้ำตะนาวศรี มากมีแร่ธาตุ กราบอัฐิหลวงปู่เทสก์ แดนนิเวศเชิงคีรี ถิ่นคนดีชายแดน ตำบลบ้านคา มีเขตติดต่อ คือ ทิศเหนือ ติดต่อกับตำบลท่าเคย อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ทิศตะวันออก ติดต่อตำบลหนองพันจันทร์ อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี ทิศใต้ ติดต่อตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรี และทิศตะวันตก ติดต่อตำบลตะนาวศรี อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ตำบลบ้านคา มีลักษณะพื้นที่เป็นที่ราบลุ่ม มีลำห้วยท่าเคยผ่านกลางตำบล และมีพื้นที่ภูเขา ป่าไม้ตามแนวเขตของตำบล ที่ดินเหมาะสำหรับทำการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ ลักษณะของดิน เป็นดินร่วนและดินร่วนปนทราย เหมาะแก่การทำการเกษตร ลักษณะของแหล่งน้ำ มีแหล่งน้ำธรรมชาติไหลผ่านได้แก่ลำห้วยท่าเคย ลำห้วยมหาด ลำห้วยกระชาย ลำห้วยวังครก ลำห้วยห้วยเสือ ลำห้วยหุบปะกั้ง ลำห้วยลำบัวทอง ลำห้วยเขตศาลเจ้า และลำห้วยสาขาต่างๆที่เกิดจากเทือกเขาตะนาวศรี ลักษณะของไม้และป่าไม้ ด้วยลักษณะภูมิประเทศ จึงพบว่ามีป่าเบญจพรรณพบได้ทางตะวันตกของพื้นที่ ลักษณะเด่นที่ปรากฏในป่าชนิดนี้คือ ป่าโปร่ง ประกอบด้วยไม้ขนาดกลางจำนวนมาก การผลัดใบของพันธุ์ไม้ที่อยู่ในป่าชนิดนี้ก็เพื่อลดอัตราการคายน้ำในช่วงปริมาณความชุ่มชื้นในดินมีน้อย พื้นที่ตำบลบ้านคามีขนาด 281 ตารางกิโลเมตร หรือ 218,482 ไร่ แบ่งเขตการปกครองเป็น 16 หมู่บ้าน ประชากรรวม 9,089 คน เป็นชาย 4,685 คน เป็นหญิง 4,404 คน จำนวนครัวเรือนทั้งหมด 3,884 ครัวเรือน มีสถานที่ศึกษาในพื้นที่จำนวน 7 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจำนวน 3 แห่ง และศูนย์พัฒนาเด็กเล็กจำนวน 3 แห่ง ตำบลบ้านคาเป็นพื้นที่เชิงเกษตร ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกร เช่น ปลูกสับปะรด โดยสับปะรดบ้านคามีเอกลักษณ์เด่นที่ ไม่หวานจัด ไม่กัดลิ้น ซึ่งกลุ่มเกษตรกรได้นำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น น้ำสับปะรด แยมสับปะรด เป็นต้น นอกจากนี้ ตำบลบ้านคายังมีสินค้าทางการเกษตรอื่นที่สามารถสร้างรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ได้แก่ พืชผักสวนครัว หัวไชโป๊ กล้วยตาก สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจในตำบลบ้านคา ได้แก่ วัดป่าพระธาตุเขาน้อย น้ำตกซับเตย น้ำตกวังครก และยังมีที่อื่น ๆ อีกมาก